สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่อง Ford ปังปุริเย่นะครับผมเบียร์หนึ่งชัย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมวันนี้นะครับจะพามาชมสุดยอดกระบะนะครับผมเป็นรุ่น XLT นะครับผม Next Gen XLT 2022 ของเรานะครับผมตัวนี้แต่งสไตล์อเมริกัน clean clean นะครับผมล้อ 20 แล้วก็ตกแต่งกระจังหน้าซุ้มล้อเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีอะไรตกแต่งกันบ้างนะครับผมแล้วก็ข้อมูลตัวรถมีอะไรติดกับรถมาเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม ข้อมูลพื้นฐานของรถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ดีเซลนะครับผม 170 แรงม้านะครับผมแรงบิดถึง 405 นิวตันเมตรเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมตกแต่งกระจังหน้านะครับผมเปลี่ยนใหม่นะครับผมเป็นกระจังหน้าฟอนต์ Ford 3มิตินะครับผมสีดำด้านนะครับลูกค้าขอคุมโทน clean clean นะครับผมแล้วก็ใส่ไฟ LED นะครับผมบนหน้ากระจังนะครับเป็นไฟหรี่นะก็เพิ่มความสวยงามนะครับเวลาเปิดไฟหรี่ในเวลากลางคืนนะครับผม แล้วก็ช่องระบายอากาศนะครับผมตัวนี้ระบายอากาศได้ดีนะครับเวลาวิ่งไกลๆนะก็ช่วยลดความร้อนของหน้าห้องเครื่องได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ไฟหน้าของเรานะครับผมเป็นไฟ LED reflector นะครับผมจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโครมนะครับแล้วก็ไฟ daylight นะครับเป็นไฟ C cam วิ่งกลางวันนะครับผมก็ได้ DNA มาจาก F150 ตัวนอกของเรานะครับผมติดตั้งพร้อมครอบไฟหน้านะครับผมไฟหน้าของเรานะครับผมมีระบบ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ทำงานร่วมกับปัดน้ำฝนอัตโนมัติให้ด้วยนะครับผม ถัดมาด้านล่างนะครับด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกนะครับผม ไฟตัดหมอกเรายังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับผมแต่ว่า XLT 2022 ของเรานะครับผมเวลาหักเลี้ยวองศาพวงมาลัยนะครับผมสมมติว่าเลี้ยวด้านซ้ายนะครับผมไฟตัดหมอกด้านซ้ายจะติดนะครับผมเวลาเลี้ยวแล้วไฟตัดหมอกติดก็เพิ่มทัศนวิสัยให้ด้วยนะครับผม ถัดมานะครับด้านข้างเราติดตั้งซุ้มล้อ 6 นิ้วนะครับตัวนี้มีหมุดนะครับแต่ว่าไม่ได้เจาะรถนะครับคุณลูกค้าครับผมตัวนี้เป็นหมุดหลอกนะครับผมเราติดกาว 3M นะครับแล้วก็ยิงซิลิโคนรอบชิ้นงานนะครับให้เพิ่มความ แนบแน่นแล้วก็ความแข็งแรงของชิ้นงานด้วยนะครับผม ถัดมาด้านล่างนะครับที่ล้อของเรานะครับขนาดเดิมเป็นขนาด 17 นิ้วนะครับอันนี้ลูกค้า request มาขอเป็นขอบ 20 จัดทรงอเมริกันนะครับยกสูงข้างหน้าและหลังนะครับ2 นิ้วนะแล้วก็รัดด้วยยาง Cosmic นะครับผมตัวนี้เป็นยาง RT นะครับผมก็เป็น Cosmic 33 คูณ 12.5 R 20นะครับผมตัวนี้ก็เป็นสไตล์อเมริกันนะครับผมออฟเซ็ตตัวนี้-18นะครับผมล้นจากซุ้มนิดนึงกำลังสวยเลยนะ ผมว่านี่ลูกค้าจัดแบบ clean clean ดำๆนะครับรถสีเทาดำเป็นสไตล์อเมริกัน clean clean ที่สวยมากๆเลยนะครับก็ผมว่าคันนี้นะครับลูกค้าของน้องบอยเนี่ยรสนิยมค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่งออกมาได้สวยงามดุดันแล้วก็ดูสไตล์อเมริกันแบบ สะอาดสะอาดนะครับผมง่ายๆ กระจกหูช้างด้านข้างนะครับผมไฟเลี้ยวตัวเก่ามีตัวใหม่ก็มีนะครับผมแต่ตัวนี้เราสามารถตั้งค่านะครับผมเวลาล็อกรถนะครับก็สามารถปรับพับเก็บไฟฟ้าได้นะครับผม 2022 ของเรานะครับผมจะเป็น smart keyless นะครับเวลากด1ทีนะครับจะเป็นการล็อกรถหรือว่าคล้องจากด้านในนะครับแถบแม่เหล็กก็จะเป็นการปลดล็อกรถนะครับผม แล้วก็ติดตั้งกันสาดนะครับตรงนี้กันสาดจากศูนย์นะครับผมแล้วก็ติดตั้งฟิล์มนะครับฟิล์มเราเป็นเซรามิกก็คุณผู้ชมหรือคุณลูกค้าอยากได้แบบความเป็นส่วนตัวแบบไหนก็แจ้งได้นะครับเปอร์เซ็นต์ฟิล์มมืดสว่างแบบไหนชอบได้แบบไหนทำได้หมดเลยนะครับผม แล้วก็ถัดมาที่ด้านหลังนะครับผมช่วงล่างของเราก็ วิศวกรออกแบบใหม่นะครับผมของเราเนี่ยวางชุดโช้คอัพนะครับนอกคัสซีนะครับผมทำให้ ฐานล้อนะครับกว้างขึ้นนะครับผมทำให้มันจะยึดเกาะถนนได้ดีนะครับเพราะว่าฐานล้อกว้างนะครับผม ก็โช้คหลังของเราเป็นโช้คไขว้ด้วยนะครับผม ก็เวลาเลี้ยวโค้งเข้าโค้งเนี่ยก็จะทำได้ดีนะครับกระชับขึ้นด้วยนะครับเหนียวหนึบสาวกของ Ranger นะครับก็จะรู้อยู่ว่า Ranger เราทำได้ดีตั้งแต่ตัวโฉมเก่าแล้วด้วยนะครับผมฐานล้อใหญ่ขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ body รถเราเนี่ยใหญ่เพิ่มขึ้นฝั่งละ5เซนติเมตรเลยนะครับผม มาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังติดตั้งครอบไฟนะครับผม ตัวนี้เป็นครอบไฟแล้วก็ของเรายังเป็นไฟฮาโลเจนอยู่นะครับถ้าจะขยับเป็น LED เนี่ยต้องเป็นตัว สปอร์ตขึ้นไปนะครับหรือว่ารอสักพักนะครับอาจจะมีไฟท้ายตกแต่งมานะครับผม แล้วก็ฝาท้ายของเรานะครับตรงนี้ออกแบบเหมือนตัว F150 ตัวนอกของ DNA ของรุ่นพี่เรามานะครับผมก็จะมีสปอยเลอร์ด้านบนนะครับผมพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะครับตรงนี้กล้องโลโก้ ตรงนี้โลโก้ของเรานะครับจะมีกล้องเพิ่มเติมให้นะครับผม เราถอดเซ็นเซอร์ไปก็จริงแต่เราใส่กล้องไปให้นะครับทดแทนกันได้นะครับผมว่า ใช้งานได้ดีด้วยนะครับเพราะว่ากล้องเนี่ยมันเห็นกับตาเลยนะครับผมแล้วก็ Ranger ตรงนี้นะครับแต่ก่อนเป็นติดสติกเกอร์อันนี้เราก็ปั๊มจากโรงงานเลยนะครับผม แล้วก็พื้นกระบะเห็นไหมครับพอฐานล้อใหญ่ขึ้นนะครับก็สามารถบรรทุกสัมภาระได้เยอะขึ้นด้วยนะครับผมพื้นกระบะเรียบเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ช่วงซุ้มล้อเนี่ยเล็กลงนะครับผมสามารถบรรทุกของนะครับได้เยอะขึ้นนะครับผม อันนี้ Ford เคมนะครับสามารถ turn พาเลทขึ้นไปได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องตัดแต่งกระบะนะครับผมก็ ลูกค้าเชิงพาณิชย์นะครับที่ใช้พาเลทเนี่ยก็สามารถ นำ Ranger เราไปขนพาเลทได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างนะครับ อย่าดูด้านหลังก่อนดีกว่าครับผมเพราะว่า 2022 เรานะครับเพิ่มเติมเป็นแอร์ตอนหลังให้นะครับผม ก็จะมีช่อง power outlet ด้านล่างนะครับผมเป็นที่เหมือนจุดบุหรี่ครับผมสามารถแปลงเป็นหัว USB ได้นะครับเสียบชาร์จโทรศัพท์ได้เลยนะครับผม พอฐานล้อกว้างขึ้นนะครับฝั่งละ5เซนติเมตรเนี่ยก็ห้องโดยสารด้านหลังก็ใหญ่ขึ้นนะครับผม Headroom นะครับ Legroom จะใหญ่ขึ้นนั่งสบายขึ้นนะครับผม ภายในนะครับด้านหน้า ก็ดูหรูหราขึ้นนะครับผม ด้านข้างก็จะเดินตะเข็บสีเทาแบบนี้นะครับผมเปลี่ยนที่จับมือจากด้านนี้นะครับผมมาอยู่ตรงนี้นะผมว่าใช้งานง่ายขึ้นนะครับแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะครับ ปุ่มเป็นปุ่มสตาร์ทแล้วนะครับผมจากตัวไขตัวเดิมนะครับตรงนี้ก็เป็นปุ่ม power start ให้แล้วนะครับพวงมาลัยของเรานะครับเป็นไฟฟ้าตั้งแต่รุ่นเริ่มนะครับ Ford ก็เป็นมาตรฐานของเราเลยนะครับให้พวงมาลัยไฟฟ้าตั้งแต่รุ่นเริ่มนะครับผม พวงมาลัยจะเบามากนะครับเวลาไม่มีความเร็วหรือว่าความเร็วต่ำนะครับแต่ว่าความเร็วสูงเนี่ยพวงมาลัยจะควบคุมได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าเขาจะหน่วงนะ แล้วก็จอด้านนี้นะครับจะเป็นจอ 8 นิ้วนะครับเป็นภาษาไทยหมดแล้วนะครับผมใช้งานง่ายแล้วก็จอกลางเนี่ยจะเป็นจอสามารถเชื่อมต่อ Apple และ Android นะครับได้เลยนะโดยที่ไม่ต้องเสียบสายเหมือนตัวเก่านะครับก็สามารถ ดึง Google Map นะครับมาใช้งานได้เลยนะครับผม เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ ตัวนี้แอร์เป็นแอร์ออโต้อิสระแยกซ้ายขวาด้วยนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับแอร์แบ็ก6จุดแล้วนะครับโฉม 2022 ของเรามีแท่นชาร์จนะครับเป็นแท่นชาร์จไร้สายนะครับผมสำหรับโทรศัพท์ที่ยังไม่รองรับแท่นชาร์จไร้สายก็ เสียบ USB ได้นะครับผมมีรอให้หมดแล้วนะครับ แล้วก็หน้าจอของเรานะครับผมเป็นแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับ สามารถสั่งงานนะครับ ดูตัวรถได้ว่าเช็คตำแหน่งรถได้หรือว่าดูศูนย์บริการได้นะครับผมตัวนี้ถ้าเป็นสมมุติว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับก็สามารถสตาร์ทรถได้นะครับหรือว่าสั่งดับเครื่องยนต์ได้นะครับแต่ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับจะสั่งงานไม่ได้นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมตัวนี้นะครับ Ford Ranger Next Gen ของเรานะครับตัวที่ขายดีที่สุด น่าจะขายดีที่สุดของเรานะครับผมก็ XLT ตัวนี้นะครับผมราคาเกียร์ธรรมดาเนี่ย 889,000 บาทนะครับผม สำหรับที่อยากจะซื้อแพ็กเกจพวกเซ็นเซอร์ด้านหน้าเซ็นเซอร์หลังหรือว่า ESP แล้วก็ ระบบต่างๆนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับเป็น ช่วยเบรกอัจฉริยะอะไรพวกนี้ป้องกันการเปลี่ยนเลนนะครับเพิ่มอีก 40,000 บาทนะครับสำหรับเกียร์ธรรมดานะครับผม ส่วนโปรโมชั่นที่ผมตกแต่งให้กับคุณลูกค้าเนี่ย ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับเป็นการตกแต่งสไตล์อเมริกันนะครับล้อขอบ 20 แล้วก็ตกแต่งกระจังหน้าซุ้มล้ออะไรแบบนี้นะครับผมดูแลให้หมดเลยนะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะครับต้องการโปรโมชั่นนะครับหรือว่าอยากเข้ามาสอบถามพูดคุยก่อน หรือว่าอยากแลกเปลี่ยนนะครับความรู้อะไรก็ได้นะครับแนะนำเบียร์ได้หมดเลยนะครับผมยินดี จะน้อมรับทุกคำติชมเลยนะครับผม ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ช่องเบียร์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเบียร์จะรีบตอบกลับทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปการรีวิวของเบียร์ในคลิปต่อไปนะครับจะเป็นการแนะนำรถ Ford รุ่นไหนนะครับหรือว่าการตกแต่งแบบไหนนะครับผมอย่าลืมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับให้เกียรติมาชมคลิปเบียร์จนจบเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ